สวัสดีค่ะ พี่ๆ น้องๆ สุขุสุคน FC ของยายนัดเนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าฝั่งยุโรปเนาะค่ะ มื้อนี้ยายนัดสิพามาเฮ็ดหมกหม้อหน่อไม้เนาะค่ะ ใส่หมูสามชั้นพี่น้อง จ้ะ อันนี้ยายก็ได้ปรุงเครื่องไว้แล้วแต่เมื่อคืน ยายบ่มีเวลาเนาะค่ะ ยายก็เลยสิมา ยายมาตำข้าวเบือใส่เนาะพี่น้อง ใส่น้ำอันนี้ค่ะ อันมันบ่มีใบยานางเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำใบยอดฟักทองค่ะพี่น้อง ใบฟักทองค่ะ ยายตำใส่ข้าวเบือแล้วเนาะจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ ยายก็เอากะปิมาใส่ ใส่น้ำปลาร้า ใส่ผงนัว ใส่ผงปรุงรสเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันค่ะ หมกหม้อหน่อไม้ยายนัดเนาะค่ะ ยายก็สิเอาข้าวเบือลงใส่นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ตำใส่กะปิเนาะค่ะ ให้เพิ่นนัวจักหน่อยเนาะค่ะ พี่น้องจ้า นี่ค่ะ ยายก็สิคนให้มันเข้ากันจักหน่อย ยายก็สิไปปิดฝาเนาะค่ะ หมกหม้อหน่อไม้พี่น้อง อันบักพริกจะบ่ตำเนาะค่ะ บักพริกยายเอาลูกโดดใส่เลยค่ะพี่น้อง เอาน้ำล้างครกลงจักหน่อยเนาะค่ะ ครกตำข้าวเบือพี่น้อง น้ำใบอันฟักทองค่ะ เพื่อสิให้หมูสุกจักหน่อยเนาะค่ะ พี่น้องจ้า ค่ะ ยายปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ พี่น้อง บ่ได้ปรุงให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ มันทุลักทุเลค่ะ พี่น้อง อันนี้ก็เสียไปตั้งไฟเลยค่ะ หมกหม้อหน่อไม้ของยายนัดนี่ล่ะพี่น้อง อันบ่แม่นหน่อไม้อันหน่อไม้อันขวดพี่น้อง หน่อไม้ขวดที่เขาเจ้าหั่นมาแล้วเนาะค่ะ พี่น้อง ยายก็สิเอาผักอีตู่ใส่เนาะค่ะ ใส่เครื่องใส่หยังเรียบร้อยเลยพี่น้อง ผักอีตู่ก็สิใส่พร้อมเลยค่ะ ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักเนาะค่ะ พี่น้องจ้า โรยหน้าเพิ่นให้มันหอมๆ เนาะค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดยายใส่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ตั้งไฟเลยค่ะ รอให้เพิ่นสุกเนาะค่ะ คือว่าบ่จางบ่เค็มเนาะค่ะ พอยายก็แตะๆ เบิ่งดูเนาะค่ะเนาะ ว่ารสชาติเพิ่นได้บ่ค่ะ ตั้งไฟเลยค่ะพี่น้องจ๋า ยายกำลังตั้งไฟรอให้หม้อเพิ่นเดือด ยายสิปิดฝาเนาะค่ะ พี่น้อง ปิดฝาให้หม้อเดือดๆ เนาะค่ะ ปิดฝาไว้ให้เพิ่นเดือดเนาะค่ะ พี่น้อง รอเบิ่งเพิ่นสุกเนาะค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง หมกหม้อหน่อไม้ข้นๆ เลยพี่น้อง ตำข้าวเบือใส่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ใส่อันผักอีตู่หอมๆ พี่น้อง คันแม่นหน่อไม้สดๆ บ้านเฮาก็สิแซ่บอยู่ดอกจ้า หน่อไม้สดๆ หน่อไม้ไผ่เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้หน่อไม้กระป๋องเนาะค่ะ พริกแพงเฮ็ดกินเอาเนาะค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งตอนเพิ่นสุกจักหน่อย รอจักหน่อยเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า ไปเบิ่ง ถ้าเบิ่งนำกันจ้า ยายก็ได้นึ่งข้าวเหนียว ถ้ากินข้าวไปงานเนาะค่ะเนาะ ฟ้าวไปเฮ็ดงานมื้อนี้พี่น้อง ค่ะพี่น้อง หมกหน่อ หมกหม้อ หมกหน่อค่ะพี่น้อง หมกหม้อหน่อไม้ยายนัดได้ที่แล้วค่ะ น้ำเพิ่นก็แห้งแน่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นเนาะค่ะ ยายก็เปลี่ยนหม้อนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี่หม้อมันน้อยเนาะค่ะ นี่พี่น้อง ยายก็สิเอาปิดไฟเนาะค่ะ เดี๋ยวก็สิเอาใบโหระพาใส่เนาะค่ะพี่น้อง โหระพาค่ะ บาซิลิคุมเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ตอนจบมันจังหอมเนาะค่ะ ผักอีตู่ยายก็ใส่ไปแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ลืมข้าวว่าจะใส่ตอนบัดสิเฮาปิดไฟเนาะค่ะ ผักอีตู่พี่น้องจ๋า บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ แคนๆ พี่น้อง หมกหม้อหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเอานำยายนัดไปกินพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะค่ะ สุกแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าพี่น้องจ๋า พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่น้อง ลูกโดดได้นี่พี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะค่ะเนาะ มาเด้อ มาเอาหมกหม้อหน่อไม้นำยายไปกินจ้า พี่น้องเอฟซีสู่ๆ คนละ แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอาโลดจ้าพี่น้อง มันแซ่บอยู่กับผงนัว <laughs> พี่น้อง หมูล้วนๆ ค่ะพี่น้อง หมูกินหมูค่ะ ไปค่ะพี่น้อง ไปกินนำกัน ไปกินหมกหม้อหน่อไม้นำยายนัดค่ะพี่น้องจ้า ฮ้อนๆ เลยค่ะ ยายก็นึ่งข้าวเหนียวเต็มกล่องคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง กินแล้วก็สิฟ้าวไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า ค่ะพี่น้อง มาจ้า มากิน คลิปนี้ยายนัดก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า อย่าลืมเด้อจ้าเด้อ ให้กำลังใจยายนัด เพื่อที่บ่ต้องพลาดเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งต่อไปเนาะค่ะพี่น้องจ้า เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ ค่ะ สูตรยายนัดเองนี่ล่ะจ้าพี่น้อง คิดอยากกินเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะ เครื่องกับเครื่องใส่อาหารลาวๆ บ้านเฮานี่ล่ะจ้า ตำข้าวเบือใส่พี่น้อง ขอบคุณนะคะเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมค่ะ สวัสดีค่ะ